สวัสดีค่ะ เจี๊ยบพิจิตราค่ะ ผลที่ได้นะคะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสขึ้นค่ะ กระฝ้าจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็ลดลง ผิวรู้สึกว่าเต่งตึงขึ้นค่ะ สรุปง่ายๆก็คือรู้สึกว่าเด็กลงค่ะ ก็เลยอยากบอกเคล็ดลับผิวสวยนี้ให้กับทุกๆคนค่ะ ซึ่งเจี๊ยบได้มีส่วนร่วมพัฒนาสูตรของคอลลี่เจคอลลาเจนนี้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนค่ะคอลลี่เจคอลลาเจนของเรานะคะ ดื่มง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ฉีกซองนะคะ เทลงไปในน้ำเปล่าค่ะ คนแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ ก็จะละลายแตกตัวได้ดี ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ดื่มง่ายไม่มีกลิ่นคาวค่ะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามินซีค่ะ รับประกันว่าไม่คาวแน่นอนค่ะ หนึ่งกล่องราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ